สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ ตอนนี้มาอะไรนะโรบินสันเนาะอยู่อุบลเซ็นทรัลอ๋อมากินข้าวกินข้าวขาหมูกับข้าวหมูแดงค่ะ
เซ็นทรัล อิ่มบ่ล่ะ
ตอนนี้ก็กำลังกลับนะคะพ่อเต๋อก็
เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับ
ซื้อโดนัทไปฝากเพชรจ้าพ่อมี
อา
ไปฝากน้องชาย
โทษครับ เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่า ๆ นะครับ 130 ประมาณ 130-40 กิโล
ตอนนี้เวลาบ่ายสามเหรอเขาเดี๋ยว
บ่าย 3 เดี๋ยว บ่าย 3 น้องแก้มใกล้จะฮอดบ้านแล้วป่านนี้
น้องแก้มน่าจะใกล้ฮอดแล้ว
น่าจะใกล้ฮอดบ้านแล้ว
เหลือแต่น้องแพงนี่แหละ
น้องแพงมาทำธุระแม่นะครับ
บ่แม่น
บ่โดนแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
ลูก บ่แม่น น้องแพงบ่ได้อยากมา เจ๊แหม่ม
ไอ้เจ๊แหม่ม
แม่แหม่มนี่อยากมากินข้าวจมมาตั้งแต่เช้า
หิวข้าว
เพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าว
แม่มน แม่มนซื้อนั่นให้นะ แม่มนซื้อข้าวต้มให้ ขอบคุณข้าวต้มร้อน ๆ จากแม่มนนะครับผม
ไปเลย
แม่น้องแก้มนะครับ
เออ มีไผรู้หรอกว่าเออ
ไปไสล่ะแม่แหม่ม พู้น สหอ อกย่างนำหน้าแล้วครับ สห
มีใครรู้หรอกว่าเธอไปทำผมฟาร่ามา
ไม่มีใครรู้ว่าหนูไม่ได้ทำวาร่าเด้อเป็นตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
อืม
พี่ซันยีผมไปแบบตั้งแต่เมื่อคืน
เออ ได้ยิน ได้ยินว่าไอ้นุกอยากเบิ่งหน้า Fortuner ปี 2025
อ๋อ พี่ลุงสิถอยติ
อา
ถอยครับ เพราะว่าเป็นคนขับก็เลยถอย
เฮ้ย รถแม่แป๋ว
เออ เนี่ย
นี่
เนี่ย รถแม่แป๋วเลย
นี่ฉันจะถอยรุ่นนี้ มันตั้มได้ด้วย
นี่ไง
มันดำ แกรถ แกดินหรือเปล่าแกดิน
Fortuner Leader ไหมเนี่ย
อุ้ยสวยจัง
เนี่ย ตัวนี้สวย
ทำไมมันเตี้ยกว่าเดิมอะ
ตัวใหม่มันเตี้ยเดะ
มันคือปีใหม่บ่พ่อคือตัวใหม่เหรอ
อืม แม่น ปีใหม่
มันคือเตี้ยกว่าเก่า
แล้ว Fortuner ตัวนี้จะเป็น All New ทีนี้
พี่อยากได้เพชร พ่ออยากได้เพชร อยากได้เพชร
อ้าว อยู่เรือนก็มีเดะเพชร
จ้าได้บ่
เพชรหนึ่งกะรัต
เพชรอยู่เรือนก็มี
เพชรจ้าได้บ่
เพชรจ้าน่ะ
เออ
เอ้า ถ่ายกล้องหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีช่องก็เริ่มเป็น Official นะครับ
ไสล่ะแม่แหม่มเราทางใด แม่แหม่มรู้จักหม้องออกบ่
วันนี้พี่นุกเกอร์มาก่อนจะกลับนะครับพี่นุกเกอร์ก็มาเก็บโทรศัพท์
โอ้ย
แล้วนะครับเลยพาน้องมาสิขนมไปฝากพี่จ้า
ได้โดนัต ได้โดนัทฝากเพชรจ้า อุ๊ย แดดร้อน ฮะ
เราโอ้ยน่า
แดดแดดแดด
ร้อน ร้อนแดด
พี่นุกเกอร์ก็ไปใช้โครงการคนละเคิงนะนะจ๊ะเพราะว่า
หือ
วันนี้
โอ้ยเพิ่นได้เนาะหนูบ่ได้
ไม่ เราไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวขี้ถี่นะ เพราะว่า
พี่ผีแบบ
เราต้องประหยัดเงิน
อุ้ยพี่ร้อน
อ้าว
ซื้อเคสก็ใส่คนละครึ่งเลยค่ะ
จัง
แล้วก็ไปติดฟิล์มก็ต้องต่อราคาแบบ
เอา ใช่ถ้าเรา ไม่ถ้าเรามีคนละครึ่งเราก็ต้องใช้ไง แต่หนูไม่มี
พ่อลงทะเบียนไว้อยู่เดะ
ติดฟิล์มก็ถามร้านเขานะว่าที่อะไรถูกที่สุด
แต่
เออหนูไม่เคยรักใครครึ่งหนึ่งหนูรักใครหนูรักเลย
จักบาทนะ
หนูรักพ่อพ่อแม่แบบเต็มหัวใจ
เบรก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  รถเบรก
ไม่เคยมีแบ่งครึ่ง
ติดติดฟิล์ม150ต่อเขาเหลือ130
<laughs> อ้าว การซื้อการขายต่อได้บาทเดียวก็ดีเดะ
ได้เลยค่ะ
มันเป็นเสน่ห์
ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลอุบลนะครับกำลังเดินทางกลับแล้วนะจ๊ะ
มันเป็นเสน่ห์ของการนั่น ของการค้าขายตั่ว โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
แก่นะคะฮ้อนค่ะฮ้อนแดดค่ะฮ้อน
อ่า สหร้อนแดด
ฮ้อนค่ะฮ้อนเร็วๆค่ะฮ้อน
สหร้อนแดด
จะบ้ามาค่ะ
สตาร์ท
อ๋อ วันนี้โซฟานุเกอร์เป็นคนขับใช่ไหม
อะ ไอติ๊กเกอร์ครับอืม
ใช่เพราะว่าพี่นุกเกอร์เอาใบขับขี่มาคนเดียว
เอามาให้ตาเฮาเนาะ
พี่นุกเกอร์ขับเหรอคะ
ค่ะ
เอาแม่ไอ้เก่งแม่ไอ้เก่งแม่
พี่เก่งก็ได้หลายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าพี่เก่ง
พี่เก่งสมชื่อไง
พี่เก่งสมชื่อ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เวลาถ่ายก็คือถ่าย
ฮ้อนมากเลยค่ะ
พี่นุขับคนเดียว
แน่นอนค่ะ
และ
พี่เอาสายชาร์จมาชาร์จหน่อย
มีแอร์อะไรคะ
สายชาร์จหนูอยู่ไหม
และมวยเหลนหุ่นนะ
ฮะ
ไม่เห็น
ขอแอร์แบบช่ำๆได้ไหมคะ
โอเคกำลังเดินทางกลับแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเดินทางต่อกัน ไปที่
Let's go
ตัดเวลด้วย
เสรภูมินะคะ เพราะพี่นุกเกอร์ก็ไปเปลี่ยนรถอยู่ที่เสลภูมิแล้วก็จะเดินทางกลับโคราชเลยนะครับวันนี้
พี่นุ๊กคือแบบยาวๆเลยเหรอวันนี้นะ
ยาวแล้วพรุ่งนี้
จากตั้งแต่อุบลเหรอวะ
กลับไปถึงโคราชหนึ่งวัน เพราะว่ารับงานเอ็นไว้
ฮะ
รับงานเอ็นค่ะ
มีงานเอสไหม
รับงานกินก้อยไว้ เดี๋ยวต้องกลับมานะคะ
ไปวันเดียว
วางไว้เออ
ไปวันเดียวแล้วก็ต้องกลับมาสารคาม
มาซ้อมให้น้องๆใช่ไหมคะ
วนขวาแล้ววนซ้าย
ใช่แล้ว
วนขวา
เดี๋ยวเราทำธุระทำอะไรเสร็จเราก็จะไป
เออ
เพราะวันที่สองหนู
รับงานเอ่อ entertain หน้าเวทีค่ะ
ต้อง ไป
หมอลำ
ไปรับยาที่อันนั้น ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
พี่สาว พี่สาวอยากให้ไปจอยหน้าเวทีหมอลำก็เลยจ้างไป
ไม่แน่ใจว่า
ว่า
iOS ใหม่นะถ่ายกล้องหลังอยู่แล้วก็กลับเป็นกล้องหน้าได้
บ่
ใช่
อุ้ยแบบนี้ต้องอัพแล้ว แต่เราต้องดูข้อเสียข้อดีมันก่อน ว่าอะไรยังไง
แต่แต่ของ Android ทำได้หมด โอเคค่ะ
อืม
เอาอันนี้ stop หรือเดินต่อ ไปพักอยู่โอเคค่ะ
วันนี้พี่นุกเกอร์ขับเพราะว่าพี่นุกเกอร์เอาไปขับขี่มาคนเดียว
น้องฮักแพง
พ่อเติ่งอยู่ด้านหลังก็คือ
แล้วออกนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอาไปขับขี่มาเลยนะคะ
ออกนี่ไม่ใช่เหรอนี่ หรือวนขวาออกนู่นทางเดิม หรือออกนี่
เดี๋ยวจะได้ขนของลงรถ
เนี่ยว่า
นี่มงกุงมงกุฎตุ๊กตุงตุ๊กตา
หนูต้องถือกล้องหันหน้าใส่ตัวเองว่า
อ๋อ
FC ดูหนู
ค่ะ ดูหนูใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
เย้
เห็นหนูหรือยัง แต่ว่าแดดมันอาจจะจ้านิดนึง
ตั้งนี้ก็ได้เนี่ย ตั้งนี้ ตั้งเลยค่ะนี่ ฉันเสียบนี่ ฉันเชิบนี่ไงของฉันเสียบนี่ค่ะ
ไม่เอาไม่ใต้เดี๋ยวนี่
โอ
เอา
้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต่อคลิปได้
ไม่ลงไปเลย ได้กี่นาทีนะ ลงเลยค่ะ
สองนาทีฉันก็ลงค่ะ ฉันบ่ยาก
มันขึ้นมันขึ้นได้คลิปสี่นาทีสองคลิปมั้งสองคลิปหรือสามคลิปนี่ครับลงเลย
ลงเนี้ยสี่นาทีฉันลงค่ะ
เอะ ลงเซยคืออย่าง
ลงเลย
ขอบคุณเวทีอีสานนครศรีภาษาอย่าง
ขอบ
อุ้ยเชฟมาได้ใส่นี่
ขอบคุณเวทีอีสานนครศรีนะคะ
สร้างนครสิ้น
พี่ตรงตรงนั้นมีเต็นท์มีอะไรขาย
ลงทัน
บ่เป็นอายดิอายแล้วบอกเต็นท์
ลงทัน ลงทัน
ลงทานรออยากกินจัง
บึ้น มีลงทานฟรีบ่
เอา ทางออกรถติดด้วยนี่ทำไมงั้น
เว้อง่วงนอน อืม เขามาอายบอกจากใจว่าบอกเป็นหยัง
เกลือเติมน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
โอเค โอเคค่ะ
หนึ่งพันบาทที่ใจระวัง อ๋อ พ่อสมุดเล่มรถอยู่ไหน
นั่นเครื่องหัวไอ้
พี่ขอหนูขอหน่อย
สำเนาเล่มรถ
นี่นะคะ ทุกคนก็เตรียมเดินทาง
อืม
อุ้ยเรื่องกับข้าว
กลับบ้าน
ออกรั้วผู
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะพ่อพ่อแม่แม่
ไป ไปอันกับรถไต่สะพานหรือเปล่า
ขออนุญาตเดินทางปลายทางหนึ่งร้อยกิโล
เผยแผ่
หนึ่งร้อยนิดๆกิโลเมตรนะคะ พี่นุกซิ่งอยู่แล้ว ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไปแบบการปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบาย